สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญกับแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองสองทางก็มาพร้อมกับ คำตอบของพี่น้องหลายๆคนนะครับและก็วันนี้เราจะนำเอาข้อมูลของเหรียญรัชกาลที่สามที่พี่น้องติดต่อสอบถามเข้ามา เยอะพอได้เช่นเดียวกันนะครับว่าเหรียญของรัชกาลที่สามนั้นเป็นอย่างไรและมีหน้าตาเป็นอย่างไรราคาสูงหรือไม่นะครับ หลายๆคนใฝ่อยากจะได้นะครับสำหรับเหรียญของรัชกาลที่สามเนาะก็ถือได้ว่าหายากพอได้นะครับพี่น้อง เหรียญของรัชกาลที่สามนั้นผลิตออกมาทั้งหมดนะครับทั้งหมดสี่ แบบด้วยกัน นะครับทั้งหมดสี่แบบด้วยกัน อ่าก็คือเหรียญกระสาบช้างนั่นเองเนาะช้างเมืองไทยจสหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับแบบเนื้อทองแดง นะพี่น้องแบบเนื้อทองแดงซึ่งผลิตออกมาเยอะมาก นะพี่น้องผลิตออกมาเยอะมากตั้งห้าร้อยเหรียญโอ้โหนะครับห้าร้อยเหรียญนะพี่น้องคิดดูแล้วกันว่าตั้งแต่ปีไหน ปีพศไหนนะครับจนถึงปัจจุบันเนี้ยยังมีให้เราได้เห็นอยู่หรือเปล่านะครับเหรียญช้างเนาะ อ่าเหรียญช้างด้านหน้าช้างด้านหลังเมืองไทยนะครับจสหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนั่นเองผลิตออกมา จำนวนห้าร้อยเหรียญเนื้อทองแดงนะครับขนาดยี่สิบสาม มิลลิเมตร นะพี่น้องส่วนราคานะครับเนื้อทองแดงนั้นเขาประเมินเอาไว้เหรียญ อี เอฟ นะครับหรือว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับเมื่อเทียบกับกับเหรียญที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ อี เอฟ ก็ ตกไปแสนสองโอ้โหพี่น้อง อี เอฟ นะเหรียญที่ผ่านการใช้งานเมื่อเทียบกับเหรียญที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็พอๆกันนะครับหรืออาจจะ มีสภาพที่ หนักกว่านี้อีกนะครับแต่ราคานั้นแสนสองนะพี่น้องส่วน ยู เอ็น ซี สามสิบห้านะครับไม่ใช่สามสิบห้าบาทนะครับสามแสนห้า นะพี่น้อง สามแสนห้า เหรียญ ยู เอ็น ซี แล้วก็ส่วนเหรียญเงินนั้น เขาไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับอาจจะมีอยู่แหละ นะครับแต่เขาไม่ได้ระบุเอาไว้เป็น เอ็น เอ เนาะพี่น้องและอีกแบบหนึ่งก็คือเหรียญทองแดงเช่นเดียวกันนะครับขนาดยี่สิบสองมิลลิเมตร นะครับก็จะเล็กลงมากว่าเหรียญช้างนะครับนั่นก็คือเหรียญกระสาบดอกบัวเมืองไทยจสหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนั่นเองนะครับยอดการผลิตนั้นผลิตออกมาเท่าๆกันนะครับห้าร้อยเหรียญ อี เอฟ นั้น หนึ่งแสน บาท ยู เอ็น ซี สองแสนห้าหมื่น นะครับพี่น้องนั่นคือเหรียญเนื้อทองแดงช้างเมืองไทยกับดอกบัวเมืองไทยนะครับพี่น้องและต่อมาอีกก็ผลิตออกมาอีกแบบหนึ่งก็คือเหรียญกระสาบดอกบัวนะครับภาษาอาหรับนั่นเองแบบที่หนึ่งจสหนึ่งหนึ่ หนึ่งเก้าเจ็ด นะครับเป็นเนื้อโลหะเนื้อเงินนะครับพี่น้องขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับส่วนจำนวนการผลิตนั้นเขาไม่ได้ระบุเอาไว้ นะครับและก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ ชนิดโลหะเงินเช่นเดียวกันก็เป็นเนื้อดอกบัวนะครับไอ้ไม่ใช่อ่าเป็นเหรียญดอกบัวนะครับเหรียญกระสาบดอกบัวภาษาอาหรับนะครับพี่น้องแบบที่สองนั่นเองจสหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับยอดการผลิตทั้งสองแบบนี้ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับส่วนราคาไม่ต้องไปพูดถึงนะครับพี่น้องอ่าขนาดไอ้ที่มี ยอดการผลิตเนี่ยยังตกไปเป็นหลักแสนเนาะส่วนที่ไม่ได้ระบุยอดการผลิตนั้นไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะอยู่หลักแสนหรือหลักล้านนะพี่น้องนะครับเรากลับมาที่เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันนะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นใหม่นั่นเอง ใครใครก็มีนะครับและก็หลายๆท่านนั้นติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะมากถึงแม้เราจะทำคลิปออกไปไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็ทำคลิปออกมาเยอะแยะมากมายเนาะอ่าวันนี้เราก็เลยได้นำเอามาตอบคำถามเกี่ยวกับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ สามนะครับอ่าเหรียญของรัชกาลที่สามและก็นำเอาเหรียญเหรียญนี้เอามาตอบคำถามพี่น้องอีก เหรียญหนึ่งนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า แบบพระเศียรใหญ่นะครับภายในวงขอบก็จะระบุ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าเหมือนเหมือนกันนะครับในเหรียญ ทุกรุ่นทุกปีพศเนาะระบุจะเหมือนเหมือนกันนะครับพี่น้องด้านหน้านั้น ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความผิดปกติต่างๆนะครับหาได้ยากมากๆสำหรับเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับหายากมากวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังกลางเหรียญนั้น ความสวยสดงดงามอยู่ที่พระปรางวัดอรุณนะพี่น้องที่พระปรางวัดอรุณระบุประเทศไทยอักษรเบลปีพุทธศักราชที่จัดทำและชนิดราคานะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีพศนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากอีกเหรียญเหรียญหนึ่งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมยอดการผลิตเพียงแค่สามล้านเหรียญเท่านั้นเอง สามล้านเหรียญ นะครับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนี่แหละคือเหรียญที่เรายังหาได้นะพี่น้องที่พี่น้องสอบถามก็มาว่าเหรียญของรัชกาลที่สามนั้นมีกี่แบบนะครับและราคาเท่าไหร่คิดดูแล้วกันที่มียอดการผลิตยังราคาหลักแสนนะครับอ่าไอที่ไม่ระบุยอดการผลิตนั้นจะมีราคาเท่าไหร่นะพี่น้อง และเมื่อเทียบ กลับมาที่เหรียญของรัชกาลที่เก้าเช่นเดียวกันนะพี่น้อง เหมือนกันนะครับรัชกาลที่สามสมัยก่อนก็ยังมีมูลค่ามีราคาหน้าเหรียญเช่นเดียวกัน แต่ผ่านมา กี่ปีนะครับ ผ่านมากี่ปีราคาของเขานั้นแตะไม่ได้นะครับ เหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้อาจจะเป็นเช่นเดียวกันก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อยุคเมื่อสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปเหรียญเหล่านี้ก็มีความต้องการในตลาดนักสะสมอาจจะเยอะหน่อยแต่อีกสักหน่อยนะครับพี่น้องหากันไปเถอะเหรียญพวกนี้ท่านก็จะ แตะต้องไม่ได้แล้วสำหรับราคา ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดนักสะสมนะครับ อ่ามีโอกาสก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นเก็บสะสมเอาไว้บ้างนะครับหาเหรียญปีพศที่ผลิตน้อย ราคาการประเมินสูงความต้องการในตลาดนักสะสม มากๆนะครับพี่น้องเก็บเอาไว้บ้างห้าเหรียญสิบเหรียญ ในโอกาสข้างหน้าอนาคตข้างหน้าอาจจะช่วยชีวิตท่านได้ก็เป็นไปได้นะครับพี่น้องเอาละนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาเอาไว้ด้วยสำหรับการเก็บสะสมนะครับแล้วก็เหรียญโบราณต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดและที่เก้านะครับอ่าก็มีโอกาสเก็บสะสมมีโอกาสได้พบได้เจอก็เก็บเอาไว้บ้างนะครับในอนาคตข้างหน้าไม่มีใครรู้ว่าราคานั้นจะสูงหรือจะต่ำนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ Saeng Thong Channel ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตาม ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ